สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้วันที่สองกับกิจกรรมสวนเงาบุปผา กดเข้าไปดู แล้วกดอันที่สองปริศนาดอกไม้ข้อที่สองไปนำทางปึ๊บ รอจนถึงเช้าวันถัดไป แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้ แปดโมงถึงเที่ยง เราก็บวกเวลา ตอนนี้หกโมง เอ้า ก็อีกนิดเดียวนี่ หรือว่ามันต้องข้ามไปอีกวันหนึ่ง ไม่ใช่แฮะ มันต้องข้ามไปอีกวันหนึ่ง กดข้ามไปอีกวันหนึ่ง เพราะว่าตะกี้มันหกโมงเช้าไง คุยได้ละปริศนาวันนี้ต้องเพิ่มความยากขึ้นสักหน่อย วิจิตรหนักแน่นบัวงามกลางสระ โปรดไตร่ตรองถึงความหมายของชื่อและเลือกดอกไม้อย่างระมัดระวัง เริ่มแรกมันก็จะให้คำใบ้มาก่อน เป็นรูป มีดอกนั่นดอกนี้ พื้นหลังเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มันแบ่งเจกันใช่ไหม มันแยกเจกัน มันเป็นเจกันอันนี้ ปึ๊บ กดตรวจดูปริศนาดอกไม้อ่ะ มันให้เวลาหนึ่งนาทีในการให้เราคิดเอง พอครบหนึ่งนาทีมันจะเฉลยว่าต้องใช้ดอกอะไรบ้าง มันเป็นดอกบัว ดอกทั้งหมดมันจะมีอยู่หกดอก หกตำแหน่งใช่ไหม เลือกสระก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นอันนี้ มันเป็นสระบัวสระน้ำ ฉากดอกไม้เป็นหิน หน้าซ้ายเป็นดอกอันนี้ ดอกบัวสื่อฝัน ถ้าดูจากรูป แต่ไม่รู้ว่ามันสูงหรือกลางหรือต่ำ ปรับได้ไหม ดอกสั้น อ๋อ สั้นมันก็จะอยู่สั้นเลย มันจะลดเล็กลงไป ไม่กลางก็สูงอ่ะ อ่ะ ตอนนี้มันครบหนึ่งนาทีละ มันเฉลยละ ฉากดอกไม้หยาดน้ำค้างบนหินผา ก็คืออันนี้แหละ เราจะดูทีละสามอันก็คือ หน้าซ้าย หน้ากลาง และหน้าขวา เป็นบัวสื่อฝัน ดอกสูง บัวถามฝน ดอกสวง โอ้ย จำไม่ได้อะ เอาทีละอันแล้วกัน หน้าซ้ายเป็นดอกบัวสื่อฝันนะ ดอกสูงใช่ไหม ปึ๊บ อ่า ได้ละ หน้ากลาง บัวถามฝน ดอกสูง บัวถามฝน คืออันนี้ ดอกสูง โอเค หน้าขวาเป็นดอกพู่กันปัดแต้มสีแดงสั้น หน้าพู่กัน อ่ะ ก็คือคล้ายๆกับดอกบัวตูม ปรับเป็นสั้น หลังซ้าย พู่กันปัดแต้มสีแดง สูงปานกลาง ตำแหน่งหลังทั้งสามอัน หลังซ้าย หลังกลาง หลังขวา ก็คือเป็นดอกเดียวกัน กลางสูงกลาง อันนี้ แล้วก็กลับปรับเป็นกลาง หลังกลางก็คืออันนี้แล้วดอกสูง หลังขวาก็คือดอกอันนี้แล้วดอกกลางใช่ไหม บันทึก ชิง เรียบร้อย กด เอฟ ห้า ไปที่รายละเอียด แล้วก็สวนเงาบุปผา แล้วก็กดรับรางวัล ป้าม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ